กูถามเพียงกล่องจวน แล้วมาจวนแล้วไปแล้วได้
โซ่ตัวเดียวพี่ตัวเดียวโซ่หมดอ่ะ พี่คนน่ะ ชื่อ
บอกว่าไปแจกหนังสือ
ครับ พร้อมนะครับผมขออนุญาตเปิดการแถลงข่าวการ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็ทางฝ่ายปกครอง ซึ่งได้มีการตรวจสอบแล้วก็เช็คข้อมูล แล้วก็มีการประสานงานกันเพื่อที่จะได้อย่างไรก็ตามครับสิ่งเหล่านี้ก็คงไม่พ้น การจับตาดูแลของการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในพื้นที่นำโดยท่านผู้การพลตำรวจตรี หยกเกียรติพรหมปราณีตนะครับแล้วก็ท่านรองผู้บังคับการแล้วก็ทางผู้กำกับ
และเช้าผมก็ให้ชุดสืบสวน ออกไปพิสูจน์ทราบ จากนั้น ไปเช็คแล้วว่าความน่าจะเป็นมีสูงก็กลับมาวางแผน แล้วก็บูรณาการกำลัง ทั้งในส่วนชุดยาเสพติดของพจว ของซึ่งยอดนี้ได้เยอะพอสมควร เราก็ยังไม่อยู่แค่นั้นนะครับ เราขยายผลต่อ ไปถึงเอเย่นรายใหญ่นอกประเทศ คือเป็นราษฎร อยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตนะครับ ตรงข้ามทางจังหวัดมุกดาหาร ได้ยาบ้าทั้งหมด 5,825 เม็ดนะ 1,000 บาท แล้วก็รถยนต์เก๋ง โตโยต้าวีออส 1 คัน มา 1,000 เมตร และที่อำเภอจังหารก็ได้อีก 600 เมตรนะครับทำให้เราสามารถ กวาดล้าง ยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดเล่ในห่วงแค่สัปดาห์เดียวนะครับ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอาทิตย์ที่ผ่านมาผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่า จากที่เราเข้าไปกดดันกระแสที่ผมได้รับอยู่ตอนนี้ มีหลายจุดที่ออกไปพิสูจน์ทราบ ว่าเคยทำแต่ตอนนี้สินค้าไม่เข้าลำบากเพราะเจ้าที่ของเราทุกภาคส่วนออกไปกดดัน สดครับ 2,000 กว่าบาท มันก็มีสิ่งบอกเหตุว่าการซื้อขายตอนนี้เรียนหนังสืออยู่บ่เรียนสั้นไหน ฮะ ม.5เรียนอยู่ฟัง
ใช่จับได้เยอะกว่านี้
ช่วงนี้เกษตรกำลังฮอตเลยนะท่านประหลัด จริงๆไม่เคยครั้งที่สอง
แต่พวกนี้เราดำเนินคดีได้ไหมคน ครับพี่ว่าอ๋อใช่
เป็นไงพี่หลานไม่เจอกันเลยช่วงนี้
เข้ามา ไม่มา รู้ผู้ต้องหา
ตั้งปีนะ